สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็กลับมาพบกับครูอีกแล้วนะคะ ครูกฎชกรนะคะ วันนี้เรายังอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่ หก ในหน่วยของวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตค่ะ สำหรับหัวข้อในการเรียนรู้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของวิวัฒนาการของมนุษย์ ซึ่งนะคะในส่วนของวิวัฒนาการของมนุษย์เนี่ยยังอยู่ในมาตรฐานการเรียนรู้ว หนึ่งจุดสาม นะคะ และตัวชี้วัดม สี่ ข้อที่ หก ค่ะ แล้วก็จุดประสงค์สำหรับการเรียนรู้ในหัวข้อนี้นะคะ ก็จะประกอบด้วยทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกันค่ะ ในส่วนของข้อที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นนักเรียนนะคะสามารถอธิบายวิวัฒนาการของมนุษย์ได้ค่ะ ข้อที่สองค่ะ นักเรียนสามารถบอกลักษณะของมนุษย์ในยุคต่างๆได้ ข้อที่สาม นักเรียนสามารถปฏิบัติกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิวัฒนาการของมนุษย์ได้นะคะ ข้อที่สี่นะคะ นักเรียนสามารถเขียนแผนภาพความคิดแบบปฏิทินเวลา สรุปวิวัฒนาการของมนุษย์ได้ และข้อที่ห้าค่ะ เป็นผู้มีความใฝ่รู้ค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยสังเกตภาพมนุษย์หรือว่าบุคคลทั้งห้าคนต่อไปนี้ก่อนนะคะ ลองสังเกตดูลองพิจารณาดูนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีลักษณะอย่างไรแตกต่างกันบ้าง เริ่มตั้งแต่คนที่หนึ่งไล่ไปจนถึงคนที่ห้านะคะ ลองสังเกตดูคร่าวๆว่ามีตรงไหนที่แตกต่างกัน ความสูงสีลักษณะใดๆนี่สามารถสังเกตได้หมดเลยนะคะ คราวนี้ค่ะ ในส่วนของหัวข้อในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีคำถามก่อนจะเข้ากิจกรรมขอถามนักเรียนไว้ก่อนนะคะ ว่ามนุษย์เนี่ยมีวิวัฒนาการอย่างไร ถ้านักเรียนดูจากภาพเมื่อสักครู่นี้นักเรียนพอจะสามารถอธิบายได้ไหมหรือว่ามีคำตอบในใจหรือเปล่านะคะ ว่ามนุษย์เนี่ยมีวิวัฒนาการอย่างไรนะคะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะแบ่งให้นักเรียนเนี่ยแบ่งกลุ่มออกเป็นกลุ่มละสี่คนนะคะ เป็นการคละความสามารถเนาะ แล้วแต่ละกลุ่มนะคะ ก็ช่วยกันค่ะ รวมพลังศึกษาวิธีการทำกิจกรรมนะคะ วิวัฒนาการของมนุษย์ แล้วก็มีการอภิปรายก่อนทำกิจกรรมด้วยนะคะ ซึ่งวัสดุอุปกรณ์มีดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะก็จะมีภาพประกอบไปด้วยภาพทั้งห้าภาพด้วยกันก็จะเป็นภาพมนุษย์ในแต่ละยุคนะคะก็จะเริ่มมาตั้งแต่ภาพที่หนึ่งนะคะเป็นภาพมนุษย์ในยุคออสตราโลพิเทคัสค่ะ ภาพที่สองนะคะเป็นภาพมนุษย์ในยุคโฮโมอาบิลิส ภาพที่สามนะคะเป็นมนุษย์ในยุคโฮโมอิเล็กตัสค่ะ ภาพที่สี่นะคะเป็นภาพมนุษย์ในโฮโมเซเปียนนีแอนเดอร์ทัลเลนซิสหรือเราอาจจะเรียกสั้นๆว่าเป็นนีแอนเดอร์ทัลก็ได้นะคะแล้วก็ภาพที่ห้านะคะเป็นภาพมนุษย์ในยุคโฮโมเซเปียนเซเปียนค่ะก็จะประกอบไปด้วยภาพมนุษย์ทั้งห้าภาพในแต่ละยุคแตกต่างกันออกไปค่ะ สำหรับกิจกรรมวิวัฒนาการของมนุษย์นะคะกิจกรรมสำหรับวันนี้นะคะก็มีวิธีทำวิธีการทำกิจกรรมดังนี้ค่ะในส่วนของข้อที่หนึ่งนะคะในแต่ละกลุ่มก็จะมีการแบ่งกลุ่มกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะแต่ละกลุ่มนะคะก็จะร่วมกันค่ะศึกษาภาพมนุษย์โบราณที่ได้กำหนดให้นะคะช่วยกันศึกษาอย่างละเอียดเลยนะคะ จากรูปนะคะก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะของมนุษย์โบราณทั้งห้ายุคด้วยกันนะคะช่วยกันพิจารณาเนาะ ข้อที่สองนะคะแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะช่วยกันวิเคราะห์นะคะวิเคราะห์ลักษณะแล้วก็เปรียบเทียบในประเด็นดังต่อไปนี้ค่ะซึ่งมีด้วยกันสี่ประเด็นด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นลักษณะศีรษะนะคะลักษณะของลำตัวลักษณะการยืนแล้วก็ลักษณะการเดินให้พิจารณาแต่ละลักษณะในแต่ละยุคนะคะว่ามีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะจากนั้นเมื่อวิเคราะห์ลักษณะได้แล้วก็มีการบันทึกผลนะคะซึ่งคุณครูก็มีตัวอย่างในการบันทึกผลเอ่อเป็นตารางนะคะตัวอย่างตารางบันทึกผลการทำกิจกรรมก็จะเป็นในลักษณะของ มนุษย์โบราณนะคะแล้วก็ลักษณะที่เราสามารถสังเกตเห็นได้ก็สามารถเขียนลงไปในตารางแบบนี้ได้เลยนะคะ ก่อนที่นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะจะแยกย้ายกันไปทำกิจกรรมขอแวะมาตอบคำถามคุณครูสักนิดหนึ่งนะคะว่าปัญหาของการทำกิจกรรมนี้คืออะไรอ่ะลองช่วยกันคิดนะคะแล้วลองตอบคำถามคุณครูดูว่าปัญหาของการทำกิจกรรมนี้คืออะไรตอบได้ไหมเอ่ย สำหรับปัญหาของการทำกิจกรรมนี้นะคะก็คือมนุษย์ในยุคต่างๆเนี่ยมีวิวัฒนาการเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรค่ะ ยังไม่หมดนะคะสำหรับข้อที่สองค่ะนักเรียนคิดว่ามนุษย์ในยุคต่างๆเนี่ยมีวิวัฒนาการเป็นอย่างไร จากภาพที่ให้เปรียบเทียบทั้งห้าภาพนะคะนักเรียนคิดว่าจะมีวิวัฒนาการเป็นแบบไหนสามารถตอบได้อย่างอิสระเลยนะคะ สำหรับคำตอบนะคะซึ่งมนุษย์ในยุคต่างๆจะมีวิวัฒนาการที่คล้ายกันนะคะยกตัวอย่างเช่นออสตราโลพิเทคัสเนี่ยจะมีวิวัฒนาการที่น้อยที่สุดแล้วก็โฮโมเซเปียนเซเปียนจะมีวิวัฒนาการสูงที่สุดจะเป็นการค่อยๆไล่ระดับวิวัฒนาการมันนั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนแต่ละกลุ่มพร้อมแล้วนะคะนักเรียนแต่ละกลุ่มก็สามารถลงมือทำกิจกรรมได้เลยอย่าลืมบันทึกผลการทำกิจกรรมลงในตารางด้วยนะคะ ในระหว่างที่นักเรียนแต่ละกลุ่มมีการทำกิจกรรม อย่าลืมแลกเปลี่ยนข้อมูลผลการทำกิจกรรมระหว่างกลุ่มด้วยนะคะ เอามาแชร์กันว่าเออมีการคิดเหมือนกันไหมหรือว่าข้อมูลที่ได้ตรงกันหรือเปล่านะคะ สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะในการบันทึกผลการทำกิจกรรม ซึ่งนักเรียนสามารถบันทึกได้ลักษณะนี้หรือในแต่ละกลุ่มอาจจะไม่ได้คำจำกัดความหรือลักษณะแบบนี้เป๊ะๆก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เราก็เป็นการบันทึกตามสิ่งที่เราสามารถสังเกตได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการบันทึกผลการทำกิจกรรมนั่นเอง ในลักษณะของมนุษย์โบราณในยุคต่างๆว่ามีลักษณะอย่างไรนะคะ สี่ลักษณะที่เรากำหนดให้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับที่นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ ได้มีการร่วมกันทำกิจกรรม เปรียบเทียบลักษณะของมนุษย์โบราณในแต่ละยุคนะคะ คราวนี้คุณครูคิดว่าน่าจะสามารถตอบคำถามคุณครูได้แล้วนะคะอ่ะเริ่มที่ข้อแรกนะคะ ถามว่ามนุษย์แต่ละยุคเนี่ยมีลักษณะใดที่แตกต่างกัน ตอบได้ไหมเอ่ย มนุษย์แต่ละยุคนะคะ มีลักษณะใดที่แตกต่างกัน สำหรับคำตอบนะคะมนุษย์แต่ละยุคก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของศีรษะ ลักษณะความสูง ลักษณะการยืนการเดิน แล้วก็ลักษณะอาวุธที่ใช้ค่ะ ซึ่งสี่ลักษณะเหล่านี้ก็จะมีการใช้อาวุธหรือว่าลักษณะในส่วนโครงสร้างต่างๆที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตารางเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆเลยนะคะว่ามนุษย์โบราณในแต่ละยุคเนี่ยทั้งห้ายุคห้าสมัยมีลักษณะหรือประเด็นใดบ้างที่มีความแตกต่างกัน เราจะเริ่มลักษณะหรือรายการทางด้านซ้ายมือก่อนเนาะ ลองสังเกตดูนะคะ เป็นระยะหรือช่วงเวลาที่อาศัยอยู่บนโลกนะคะ ก็ถ้าเป็นออสตราโลพิเทคัสเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ สองถึงห้า ล้านปีที่ผ่านมา แล้วก็ไล่มาจนถึงปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของร่างกาย มีส่วนไหนขนาดใหญ่ขนาดเล็กก็จะเปรียบเทียบกันในแต่ละยุคนะคะหรือจะเป็นในประเด็นของเรื่องความสูง เราจะสังเกตว่าถ้าเป็นออสตราโลพิเทคัสเนี่ยจะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตร แล้วค่อยๆไล่ระดับสูงขึ้นเรื่อยๆ จนมาถึงโฮโมเซเปียนเซเปียนที่มีระดับความสูงสูงที่สุดนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปริมาตรของสมองนะคะ ก็จะเห็นว่ามีความแตกต่างกัน ถ้าเป็นมนุษย์ในยุคโฮโมเซเปียนเซเปียนเนี่ยก็จะมีปริมาตรของสมองที่เฉลี่ยสูงกว่าเมื่อเทียบกับออสตราโลพิเทคัสนะคะ และลักษณะอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องมือการประดิษฐ์เครื่องมือนักเรียนจะสังเกตว่าออสตราโลพิเทคัสเนี่ยสามารถใช้เครื่องมือได้แต่ยังไม่สามารถประดิษฐ์เครื่องมือใช้เองได้ก็จะเป็นการใช้พวกก้อนหินนะคะแล้วก็ยังไม่มีการใช้ไฟถูกต้องไหมคะในยุคถัดๆมาก็เริ่มมีการรู้จักประดิษฐ์เครื่องมือมีความประณีตมากขึ้นแล้วก็มีการใช้ไฟเริ่มกินอาหารที่มีความสุขมากขึ้นนะคะหลังจากนั้นก็เริ่มมีอารยธรรมมีการ พิธีกรรมต่างๆรวมไปถึงในยุคของโฮโมเซเปียนเซเปียนเนี่ยก็เริ่มมีการสื่อสารเริ่มมีการใช้ภาษาการใช้เครื่องมือต่างๆก็ก้าวหน้ามากขึ้นนั่นเองค่ะอันนี้ก็จะเห็นได้ว่า ในลักษณะของมนุษย์ยุคโบราณทั้งห้ายุคเนี่ยก็จะมีวิวัฒนาการที่แตกต่างกันออกไปนะคะแล้วก็มีลักษณะต่างๆเนี่ยแตกต่างกันนะคะ มาถึงคำถามข้อที่สองค่ะจากตารางเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนักเรียนคิดว่ามนุษย์ยุคใดที่มีลักษณะใกล้เคียงกับมนุษย์มนุษย์ยุคปัจจุบันมากที่สุดค่ะ พอจะจับได้ไหมเอ่ยว่ามนุษย์ในยุคไหนที่มีความใกล้เคียงกับมนุษย์ปัจจุบัน นะคะจะเป็นยุคไหนไปไม่ได้คำตอบก็คือเป็นมนุษย์ยุคโฮโมเซเปียนเซเปียนนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะเรามาสรุปการทำกิจกรรมโดยการตอบคำถามสำคัญที่คุณครูทิ้งไว้ให้ตั้งแต่เกริ่นก่อนทำกิจกรรมใช่ไหมว่ามนุษย์มีวิวัฒนาการอย่างไรสามารถตอบคำถามนี้กันได้หรือยังคะ น่าจะตอบได้แล้วนะคุณครูคิดว่านะคะอ่ะสำหรับมนุษย์มีวิวัฒนาการอย่างไรนะคะซึ่งมนุษย์เนี่ยมีวิวัฒนาการที่คล้ายกันตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงปัจจุบันมันจะเป็นการค่อยๆวิวัฒนาการมาเรื่อยๆถ้าลองเปรียบเทียบดูในแต่ละยุคที่มีการวิวัฒนาการมานะคะจะเป็นการค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆไม่ได้แตกต่างกันแบบก้าวกระโดดสักเท่าไหร่ใช่ไหมคะจะเห็นว่ามนุษย์ออสตราโลพิเทคัสเนี่ยมีวิวัฒนาการน้อยที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับมนุษย์โฮโมเซเปียนเซเปียนที่มีวิวัฒนาการมากที่สุดนั่นเองค่ะ จากที่แต่ละกลุ่มได้ร่วมกันนะคะเปรียบเทียบลักษณะต่างๆของมนุษย์โบราณคราวนี้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะวางแผนออกแบบแล้วก็เขียนแผนภาพความคิดแบบปฏิทินเวลาค่ะสรุปความรู้วิวัฒนาการของมนุษย์แล้วก็จัดทำเป็นชิ้นงานนะคะตรงนี้แต่ละกลุ่มเนี่ยสามารถ create ได้เลยเนาะแล้วก็สรุปให้ได้องค์ความรู้ให้ได้อย่างครบถ้วนด้วยนะคะ ซึ่งคุณครูก็มี แบบประเมินนะคะในการประเมินแผนภาพความคิดซึ่งตรงนี้จะเป็นการประเมินในเรื่องของการจัดกระทำและก็การนำเสนอแผนภาพความคิดถ้านักเรียนกลุ่มไหนสามารถจัดกระทำแผนภาพนะคะ จัดกระทำแผนภาพความคิดอย่างเป็นระบบและสามารถนำเสนอด้วยรูปแบบที่มีความชัดเจน ถูกต้องแล้วก็ครอบคลุมรวมไปถึงยังมีการเชื่อมโยงให้เห็นเป็นภาพรวม ตรงนี้ก็รับไปเลยนะคะ ระดับคุณภาพที่สี่ หรือว่าเป็นคะแนนเต็มไปเลยเนาะหรือถ้ากลุ่มไหนอาจจะมีบางส่วนขาดหายไปหรือแบบตกหล่นไปคะแนนก็จะลดหลั่นลงตามลำดับค่ะ คราวนี้ค่ะคุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ ร่วมกันสรุปสิ่งที่เข้าใจเป็นความรู้ร่วมกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ จะได้เช็ค concept ว่าเรามีความเข้าใจที่ตรงกันหรือเปล่านะคะ ในส่วนของวิวัฒนาการแล้วก็ลักษณะของมนุษย์ในยุคต่างๆนะคะ ก็จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ ในยุคแรกนะคะ เป็นมนุษย์ในยุคออสตราโลพิเทคัสนะคะ ซึ่งมนุษย์ในยุคนี้เนี่ยจะมีลักษณะลำตัวค่อนข้างตรง สามารถเดินสองขาได้นะคะ ความสูงจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตรนะคะ ขนาดสมองประมาณ ห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วก็สามารถรู้จักใช้เครื่องมือ เครื่องมือในที่นี้อาจจะเป็นพวกหินในการล่าสัตว์นะคะ แต่ยังไม่สามารถประดิษฐ์หรือว่าสร้างเครื่องมือได้ แล้วก็ในส่วนของลำตัวก็จะยังมีขนคล้ายๆกับลิงอยู่นะคะ สำหรับมนุษย์ในยุคที่สองค่ะ Homo habilis นะคะ ซึ่งในยุคนี้ขนาดสมองก็จะเพิ่มขึ้นจากยุคแรกนะคะ เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ลักษณะใบหน้าก็จะมีความเล็กลง มีฟัน ซึ่งยุคนี้สามารถประดิษฐ์เครื่องมือได้ แต่ว่าลำตัวก็ยังมีขนลักษณะแบบลิงอยู่นะคะ ถัดมาในยุคที่สามค่ะ Homo erectus อันนี้รูปร่างของร่างกายเริ่มกำยำมากขึ้นนะคะ เริ่มมีความสูงมากขึ้นประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตรนะคะ ขนาดสมองก็ใหญ่ขึ้นค่ะ เป็นอยู่ในช่วงของ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร อันนี้สามารถเดินสองขาแล้วก็มีการเดินในลักษณะที่ตัวตรงขึ้นนะคะ ใช้และประดิษฐ์เครื่องมือที่มีความประณีตขึ้นอ่ะ มีความละเมียดละไมมากขึ้น และในยุคนี้นะคะ รู้จักใช้ไฟนะคะ สามารถก่อไฟได้แล้วก็ควบคุมไฟได้ เพราะฉะนั้นในยุคของมนุษย์โฮโมอิเล็กตัสเนี่ยจะมีการประกอบอาหารที่กินถ้าเป็นเนื้อสัตว์ก็จะใช้ไฟในการประกอบให้แบบเนื้อสุกมากขึ้น ก็จะไม่ได้กินเนื้อดิบในเหมือนในสองยุคที่ผ่านมานะคะ สำหรับมนุษย์ในยุคที่สี่นะคะ Homo sapien neanderthal tharensis นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยหรือที่เราเรียกกันว่า Neanderthal เนาะ ลักษณะของกะโหลกด้านข้างของเขาจะมีการพองออกนะคะ เพราะว่าในส่วนของสมองเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ลักษณะของหน้าผากเนี่ยจะลาดเนาะ แล้วก็มีกระบอกตานูนเด่นชัดนะคะ หน้าใหญ่มีรูจมูกกว้าง มีฟันหน้าที่ใหญ่ขึ้นใช้ในการตัดนะคะ แล้วก็มีประเพณีด้วยนะคะ เริ่มมีประเพณีฝังศพหรือการบูชาเทพเจ้าเริ่มต้นขึ้นในยุคนี้นะคะ แล้วก็เครื่องมือที่ใช้หลังจากมีการประดิษฐ์เครื่องมือได้มากขึ้น ก็เริ่มใช้เครื่องมือเป็นพวกหอกมีด้ามนะคะ สำหรับในยุคนี้ค่ะ สำหรับยุคที่ห้านะคะ ยุคสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Homo sapiens sapiens นะคะ ซึ่งลักษณะนี้นะคะ สมองจะมีความใกล้เคียงกับมนุษย์ยุคปัจจุบันมากที่สุดนะคะ มีความชำนาญในการล่าสัตว์นะคะ เริ่มรู้จักแบบวิธีการหรือทริคต่างๆมากขึ้น ใช้เครื่องมือหินนะคะ มีขวานหินที่มีด้ามเนาะ หอกมีด้ามนะคะ แล้วก็จะรู้จักวิธีการวาดภาพการแกะสลักด้วยนะคะ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเราได้มีการสรุปความรู้นะคะที่ตรงกันแล้วเนาะคราวนี้จากที่นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะได้ไปออกแบบแผนภาพความคิดแบบปฏิทินเวลาคราวนี้นะคะจะให้แต่ละกลุ่มเนี่ยนำเสนอค่ะแผนภาพความคิดที่เราได้จัดทำขึ้นนะคะแล้วก็นำเสนอหน้าชั้นเรียนให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ร่วมกันตรวจสอบและแก้ไขให้ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแผนภาพความคิดแบบปฏิทินเวลานะคะสำหรับในส่วนของวิวัฒนาการของมนุษย์เราจะเห็นว่าจะมีลักษณะของมนุษย์ทั้งห้ายุคแล้วก็จะมีช่วงเวลานะคะตั้งแต่ช่วงเวลาที่อาศัยอยู่บนโลกเริ่มต้นเมื่อ สองถึงห้า ล้านปีที่ผ่านมาแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆนะคะจนถึงมนุษย์ยุคสุดท้ายที่เป็นโฮโมเซเปียนเซเปียนเมื่อประมาณ สองแสน ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะคะอันนี้ก็คือเป็นเพียงตัวอย่างนะคะซึ่งนักเรียนเนี่ยอาจจะสามารถทำแบบแตกต่างไปจากนี้ก็ได้นะคะ จากที่นักเรียนแต่ละกลุ่มได้มีการนำเสนอผลงานนะคะแต่ละกลุ่มเนี่ยก็สุดยอดมากๆเลยเนาะมีการจัดได้ create นะคะแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์คราวนี้ค่ะเราจะมาช่วยกันคัดเลือกผลงานที่ดีเด่นอันไหนถูกต้องสมบูรณ์มากที่สุดนะคะจัดทำเป็นป้ายนิเทศหรือว่าแสดงผลงานเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนชั้นอื่นๆหรือว่าบุคคลอื่นๆได้อีกด้วยนะคะ และจากกิจกรรมในวันนี้นะคะคุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันสะท้อนความคิดผลการผลการศึกษานำเสนอผลงานนะคะเป็นการหาจุดเด่นและจุดด้อยที่ควรปรับปรุงนะคะตรงนี้สามารถเอามาแลกเปลี่ยนกันได้เอามาแชร์กันได้ว่าอยากแก้ไขจุดไหนหรือจุดไหนดีแล้วสามารถพัฒนาต่อยอดไปได้อีกนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้เนาะซึ่งกิจกรรมการเรียนรู้ในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ